สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับคุณครูจะมาสอนเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับ การเรียงลำดับเศษส่วนนะครับ แล้วก็การเปรียบเทียบเศษส่วนนั่นเองนะครับ เพราะว่าเท่าที่คุณครูตรวจดูนะครับ ส่วนมากยังทำผิดกันอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ผู้ปกครองกลับไปตรวจสอบแล้วก็ แก้ไขนะครับ ช่วยสอนนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนักเรียนจะได้เข้าใจให้ให้ถูกต้องนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ เ, เศษส่วนนะครับ เปรียบเทียบว่าฝั่งไหนมากกว่าใช่ไหมครับ เวลาเปรียบเทียบนะครับ ดูตัวเศษก็ครับก็คือข้างบนเห็นไหมครับ ข้างบนมันเท่ากันนะครับ แล้วให้มาดูข้างล่าง นะครับ หนึ่งส่วนสองกับหนึ่งส่วนสามนะครับ ถ้าเกิดว่า ข้างล่างน้อยกว่า นะครับ มันจะมากกว่าให้เราหันหน้าไปฝั่งที่น้อยกว่าอย่างนี้นะครับ มีผู้ปกครองหลายท่านนะครับ เห็นว่าสามมากกว่าสอง หันหน้ามาหาสามอย่างเงี้ยผิดเลยนะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับ เศษสี่ส่วนแปดกับเศษสี่ส่วนห้า นะครับ เห็นนักเรียนหลายคนนะครับแปดมากกว่าห้า ให้หันหน้าไปหาแปดอย่างเงี้ยผิดเลยนะครับ ต้องหันหน้ามาหาห้านะครับ นี่ นะครับ เวลาหันก็อ้าปากไปอย่างนี้นะครับ ข้อที่สามก็เช่นกันนะครับ เห็นไหมครับ ข้างบนเหมือนกันนะครับ เศษเหมือนกัน เศษคือเจ็ดเศษคือเจ็ดเศษเจ็ดส่วนสิบสองกับเศษเจ็ดส่วนสิบหก สิบสองน้อยกว่าสิบหก ก็ให้ หันหน้าไปหาสิบสองอย่างนี้นะครับ นะเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นการเอ่อเปรียบเทียบนะครับ อันนี้อย่างงงนะครับ ครูจะขีดกันไว้ก่อน เอ่อเปรียบเทียบเวลา ข้างล่างมันเท่ากันนะครับ อย่างเช่น สามส่วน ห้า กับ สี่ส่วนห้า เห็นไหมครับ เมื่อกี้ข้างบนมันเท่ากันใช่ไหมครับ เรามาดูข้างล่าง แต่ตรงนี้ข้างล่างมันเท่ากัน เราก็ต้องไปดูข้างบนนะครับ ตรงนี้จะดูว่าอันไหนมากกว่า เวลาข้างล่างเท่ากัน เราก็มาดูข้างบนนะครับ ข้างบนสี่มากกว่าสาม เราก็หันหน้าไปหาสี่อย่างนี้เลย เห็นไหมครับ นะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อย่างเช่น แปดส่วน สามกับ เศษแปดส่วน อ่ะ เอาใหม่ เอาเป็น หกดีกว่าหกนะครับ อันนี้หก หกส่วนสามโอเค เห็นไหมครับ ข้างล่างมันเท่ากัน เห็นไหมครับ ส่วนสามเท่ากัน เราก็ไปดูข้างบนคือเศษ แปดมากกว่าหกเราก็หันหน้าไปหาแปดอย่างนี้เป็นต้น นะครับ อย่าสับสนนะครับ ข้างบนเท่ากันให้ดูข้างล่าง ข้างล่างเท่ากันให้ดูข้างบนนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะเรียงลำดับเศษส่วนให้ดูนะครับ ตรงนี้ เขาบอกว่าให้เรียงจาก มากไปน้อยใช่ไหมครับ จะเห็นว่าข้างบนเป็นไงกันครับ สอง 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 ข้างบนคือเศษเท่ากันหมดเลยนะครับ เราก็ต้องมาดูข้างล่าง ข้างล่างมาดูว่าเขาให้เรียงจากมากไปน้อย ตัวไหนน้อยสุดมันจะมากที่สุดใช่ไหมครับ อันไหนน้อยสุดครับ มีห้า มีสาม มีเก้า มีเจ็ด อ่า สามน้อยที่สุด แสดงว่าเศษสองส่วนสามเนี้ยจะเป็นค่าที่มากที่สุดนั่นเอง ก็จะได้เป็นเศษสองส่วนสาม ตัดทิ้งเลย ต่อไปตัวไหนต่อครับ ห้า เก้า เจ็ด น้อยที่สุด อ่ะ ห้าครับ เศษสองส่วนห้า แล้วก็ตัดทิ้ง แล้วก็เศษสองส่วนเจ็ด แล้วก็เศษสองส่วนเก้า นะครับ แบบนี้เวลาเรามองนะครับ เราจะมักมองว่าเป็นสามเนี่ยน้อยที่สุด ตัวนี้จะเรียงจากน้อยไปมากใช่ไหมครับ แต่ที่จริงแล้วนะครับ มันก็คือเรียงจากมากไปน้อยนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากผู้ปกครองช่วย เอ่อ สอนนักเรียนอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ